สวัสดีครับผมกลับมาพบอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะกลับมาใน part ของขนมแคมปัสนะฮะ Justice League ที่เป็นการ์ดนะฮะ หลังจากที่ไปไล่ล่าเพราะตอนนี้ไอ้ไอ้ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์มันเริ่มไม่มีแล้วเป็นเดือนสิบเอ็ดแล้ว แล้วก็ ล่าสุดเห็นเพื่อนๆไปเปิดกันมันจะอยู่ในขนมไอ้ถุงละห้าบาทก็มีออกมาแล้วนะ แต่ผมจำล็อตไม่ได้ลองไปหาดูตามกลุ่มแล้วไงเขาจะมีแจ้งเอาไว้นะ ก็คือมันก็บางคนก็เปิดมันสิบสองห่อใช่ไหมห้าสิบกว่าบาท บางคนเขาซื้อเขาก็เปิดมาสิบสองห่อเขาได้การ์ดทองแปดใบนะก็ก็ไม่รู้ว่าทางแคมปัสจัดออกมายังไงนะก็ลองไล่ล่าหาดูตอนเนี้ยผมก็ได้ล็อตนี้มาก็คือคาดว่าได้เป็นทองหมดแหละผมก็ยังขาดเยอะอยู่นะเพราะมีซ้ำมีอะไรด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลุยกันอันนี้ผมแกะได้ไม่เสียเวลาเพราะมันแกะยากอยู่ แล้วก็เขาบ่นกันมากเลยก็คือไอ้นี่ โนไม่ได้บ่นเนี่ยเออ การ์ดมันจะชอบงอตามซองขนมไง แล้วก็ตอนนี้การ์ดมดแดงอ่ะเออเก็บกันบ้างหรือยัง Kamen Rider การ์ดพลาสติกอ่ะเออ มาเรามาลุยกันเนี่ยนี่ได้ใบที่ยังขาดอยู่ไหมเอ่ย โอ้ยก็แปะแปะซะแน่นเชียว จะแปะแน่นไปไหนนี่ มาแกะฉีกเลยแล้วกันเนาะ ได้ไม่ไหว โอ้แมน เอาจริงเนี่ยโอ้โห ไอ้การ์ดมดแดงที่เป็นพลาสติกก็สวยนะไม่รู้จะเก็บไว้ครับผมมีทำคลิปอยู่ก่อนหน้านี้ลองเข้าไปดูได้อ่าทองนะอันนี้ก็รู้แล้วต้องเป็นทองแต่ได้ใบอะไรอา catwoman น่าจะได้แล้วนะเนี่ยฮะงออีกแล้วเนี่ยโอ้ต้องมานั่งดัดอีกอย่างนี้งอยังดัดได้อยู่เนี่ยผมได้มาแล้วที่แล้วนี่นี่ ก็เยอะอยู่เดี๋ยวมาไล่ดูเอาของวันนี้ก่อน ฉีกแล้วฮะนี่ฉีกได้ ก็น่าทองหมดนะตามสูตรเพราะล็อตนี้มันออกมาทองหมดเลยไง งอโอ้โหซ้ำอีก ขนมห่อเดียวกันซ้ำสองใบยังอุตส่าห์ซ้ำอีกแล้วดูงอแบบเพลดอ่ะ จะแก้ปัญหาเรื่องการ์ดงอไงได้มั่งเนี่ย เนี่ยมันก็จะงองอนิดนึงอ่ะใช่ป่ะ ไอ้การ์ดพลาสติกมันก็ไม่ผมว่ามันไม่สวยนะเพราะว่าไอ้ขอบมันมีปัญหาเรื่องขอบอืม ของ ของบิก้านะ อันนี้ส่วนอันนี้ก็เป็นการ์ดกระดาษแต่ว่าด้วยความที่ขนมมันเป็นโค้งๆใช่ไหมเขาก็ติดซะแน่นเลยมันก็ใช่ไหม โอเรนยามันยังไม่งออย่างเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงไอ้การ์ดมดแดงใช่ไหมใครซื้อห่อพวกห่อละห้าบาทด้วยใช่รู้สึก คือปัญหาคือเขาใช้กาวอ่ะกาวร้อนติดกับซองขนมแล้วคราวนี้มันเป็นพลาสติกใช่ไหมปรากฏว่าการ์ดเป็นรอยไว้เห็นเขาเขา complain กันอยู่นะอ่ะได้ Green Lantern มาครับใบนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง เห็นพวกจะอาจจะมีหนัง reboot เรื่องนี้ขึ้นมานะเห็นเขาว่ากันอยู่ อีกสองวันอวตารมาแล้วนะครับ วันนี้เห็นที่เมเจอร์มีไอ้นี่อะไรอ่ะ เอ่อดูหนังสามสิบเก้าบาทตอนแรกว่าจะไปก็ไม่ได้ไปผมใช้ M Pass อยู่แล้วก็ไม่มีผลอะไรกับผมหรอก แต่มีคนได้ error ด้วยนะยังไม่ได้สักใบ สาวน้อยมหัศจรรย์ นี่สวยงาม เนี่ยแกะก็อ้ายยากแกะยากเลย อือหือ โอเดนย่าเห็น part อีอะไรเซเซียก็ก็ช่วงปลายปลาย part แล้วนะเดี๋ยวก็รอว่า part หน้าจะทำได้เป็นดราก้อนบอลผมว่าเพราะว่าโอเดนย่ารอบนี้เอเซย่ารอบนี้ออกมามันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะฮะก็มีคนเล่นแหละแต่ว่ามันก็กระแสมันก็สู้ดราก้อนบอลไม่ได้เนาะ คิดว่าเขาน่าจะกลับไปทางนั้นน่ะ ส่วนสติ๊กเกอร์ผมไม่ได้เก็บก็โชคดีไปก็ไม่ต้องไปนั่งอะไรเก็บสติ๊กเกอร์ไม่ได้เก็บเลยก็มีเก็บของมดแดงเพราะมดแดงผมชอบมาตั้งแต่เด็กไงแต่เล็กๆเลยผมดูมดแดงมา โอ้โหจะซ้ำไปไหนเนี่ย ดูดิมันเป็นอย่างเงี้ยคือซองแถมการ์ดสองใบยังอุตส่าห์ซ้ำอีก อันนี้ก็จะหกซองก็สิบสองใบละอ่า อืม แล้วปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันนะฮะล่าสุดเมื่อวานนะผมดูข่าวใช่ไหมที่โคราชนะมอนบิ๊กเมลเทนใช่ไหมแต่ว่าที่จังหวัดโคราชเนี่ย มีคนตายเพราะโรคโควิดทั้งหมดนี่เบอร์แล้วเบอร์สิบเจ็ดนะครับซูเปอร์แมนใบนี้มีแล้วมีหลายใบด้วย เนี่ยมีตำหนิเห็นนะตรงหน้าตรงหน้าซูเปอร์แมนให้ดูใกล้ๆซูมเลย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยนะมีขีดอยู่ เนี่ย ให้ดูซูมไม่เห็นเลยเนี่ยไม่เป็นตำหนิเนี่ย เนี่ยนะมีตำหนิตรงหัวหัวซูเปอร์แมนเนี่ยอืม ก็เข้าใจแหละว่ามันราคาเท่านี้เองจะอะไรมากมายแต่คนเก็บเขาอยากได้สภาพมันดีๆใช่ไหม เองเพิ่มสักห้าบาทก็ได้ทำให้คุณภาพดีผมว่าทุกคนพร้อมจะจ่ายนะ batgirl นี่นั่นตัวแดง มาไปกันต่อ คือตอนนี้กลายว่าของสะสมที่ออกมากันเนี่ยนะฮะกลายว่าไม่ใช่สำหรับเด็กแล้วล่ะเพราะว่ามันซื้อเป็นพันแล้วกว่าจะเก็บครบอ่ะบางคนเก็บครบใช่ไหมอย่างสติ๊กเกอร์ที่ออกมาอะไรของอะไรนะ สติ๊กเกอร์เซนเซย่าใช่ปะ ที่เพิ่งออกมาหรือดราก้อนบอลวะจำไม่ได้ เหรียญอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยคือจำนวนปริมาณในชุดมันเอ้ยมันเยอะไงก็ทำให้การเก็บก็ต้องตามหาแล้วไม่ใช่ว่าซื้อเป็นลังจะครบบางคนเห็นเขาลงกันซื้อสามสี่ลังยังไม่ครบอ่ะ ก็หลายพันนั่นนะ ด้วยความมีเงื่อนไขว่าเอ้ยซื้อครบไปแลกนู่นแลกนี้ได้ไงมันก็มีอ๋อมูลค่าเกิดขึ้นไงก็ทำให้ว่าเขาก็ต้องทำมันออกยากไง แล้วก็ไอการยักไออะไรขยักการ์ดของทางบริษัทด้วยแหละ ก็เข้าใจเป็นการตลาด แต่บางทีคนไม่รู้ไปทุ่มซื้อล็อตแรกแล้วไม่ได้ไม่ได้หลายใบก็ต้องไปนั่งตามอะไรเงี้ยมันก็เปลืองเงินเนาะ อีกแล้วครับท่านเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย นี่คือเหตุผลที่ผมไม่ค่อยซื้อแคมปัสยกยกแพ็คนะมันจะมันจะไปเจออย่างเงี้ยเยอะเนี่ย และนี่คือห่อละสิบบาทมีการ์ดสองใบอีกแล้วซ้ำแบทแมนสองใบ แม่เจ้าอะไรกันเนี่ย มีสองอีกสองใบหมดอ่ะหมดจะหมดละ ก็จะปีใหม่แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันเองใครที่ตั้งใจอะไรไว้ปีนี้ยังไม่ทำนะ คุณมีเวลาอีกอีกหลายวันอยู่นะ ลองลองดูหาทางทำให้ได้ ไม่ได้ก็ยกไปปีหน้าไม่ว่ากันนะ แล้วโควิดจะไม่ไปไหนนะคุณนะ ก็ระวังออกไปข้างนอกก็ใส่หน้ากากนะครับ ก็ก็ห่วงกันนะเนาะที่เตือนเตือนบ่อยๆไม่ใช่อะไรนะ โอ้เบื่อจริงๆ จะได้ครบไหมเนี่ย การ์ดทอง ธรรมดาก็ยังไม่ครบนะ ผมได้แต่ใบเดิมๆว่ะ นี่บอกว่าใบนี้เป็น Green Lantern อีกนะ นี่ไงแคมปัส จัสติค ลีก เขาก็มีกิจกรรมที่เพจเขานะให้บางทีก็เอาการ์ดสามใบมารวมเอาพลัง defense พลังนี้แล้วก็แจกของเป็น box set ก็สวยมีเสื้อมีอะไรด้วยนะเผื่อใครไม่รู้ลองเข้าไปดูที่เพจของแคมปัสได้นะ โอ้โหซ้ำกระจายพี่น้อง เนี่ยแบทแมนล่อมาสามเลยมั้งเนี่ยเนี่ยโอ้ แบทแมนสามใบสามลิจ้า Green Lantern batgirl superman supergirl wonder woman Green Lantern สามอีก เอ้ยขึ้นไปดูไปดู black adam กันมาหรือยังสนุกนะยังอยู่ในโปรแกรมอยู่เลย เห็นวันนี้มันมีไอ้นี่โปรไอ้นี่ไงหนังสามสิบเก้าเห็นลงลงที่ฉาย black adam คนนั่งเอียดเลยนะเออสนุก ผมว่าสำหรับผมนะส่วนตัวเลยนะ black adam แม่งสนุกกว่าตัวไอ้เนี่ยว่ากันไอ้ Black Panther ภาคสองนะสำหรับผมนะเออรู้สึกว่าสนุกกว่า โอเคฮะก็ตามเนี่ยเดี๋ยวให้ดูล็อตก่อนนี่ น่าจะซ้ำเยอะอยู่นะ ทองล้วนจ้ะไม่ใช่ทองม้วนนะทองล้วน เนี่ย ก็ยังไม่ครบนะ นี่ของเขาก่อน ตอนนี้ผมว่าน่ามีสักสี่ห้าสิบใบแล้วมั้ง เนี่ยซ้ำกระจายเนี่ยคุณดูดิ เนี่ยโอ้โห Green Lantern จะเยอะไปไหนเนี่ยโอ้ man เป็นดูความซ้ำนี่ dr.fate joker อ้ายยาก็ไปตามล่าหาดูนะฮะเออใบธรรมดาก็สวยนะ ก็ร้อยใบครบฮะลองเก็บดูก็ได้นะฮะนี่ผมก็ได้การ์ดทองมาเพิ่มอีกละ เออ แล้วก็เห็นไอ้ตัวมดแดงมันมี เอส เอส อาร์ ด้วยเออ เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ วะ เอส เอส อาร์ มันรู้สึกเออก็หาง่ายคนได้กันเยอะเลยนะอืมลองลองไปดูใครเก็บมดแดงอะนะ พูดถึงมดแดงมันคลาสสิกอะผมดูมาตั้งแต่เด็กๆอะเออมันก็น่าเก็บอะเนาะ กล่องไม่เต็มไอ้นี่เออกล่องนี่ใครยังไม่มีไปหาดูนะนี่เซเว่นยังมียี่สิบห้าบาทนะฮะ แล้วก็เห็นตอนนี้การ์ดอุลตร้าแมนบางสาขาเอามาลดราคาแล้วนะที่เซเว่นอีเลฟเว่นน่ะใครที่ยังไม่เก็บหรือเห็นราคามันลงแล้วอยากเก็บก็ลองไปไปสอยดูนะเออ ก็ตามนั้นนะฮะช่วงนี้เดี๋ยวรอดูมันจะมีอะไรใหม่ๆออกมาให้เราเล่นไหม ของสะสมจากขนมอะนะ feel มันไม่เหมือนสมัยเราเด็กๆสมัยเราเด็กๆซื้อขนมโดเรมอนใช่ไหมอ่าห้าบาทอะไรเงี้ยจะได้ของได้นู่นได้นี่ซื้อกาก้าซื้ออะไรมันก็มีหลายอย่างใช่ไหมอันนี้มันจะกลายว่าแบบมันต้องใช้เงินเยอะคือตอนนี้เรามีเงินไงแต่ feel มันไม่ได้ feeling เมื่อก่อนเราค่าขนมอ่ะสิบห้าบาทยี่สิบบาทเราก็ต้องหักห้าบาทซื้อขนมแถมของเล่นอะไรประมาณนี้นะ เออ ทั้งๆที่ขนมแม่งไม่อร่อยอ่ะใช่ป่ะมันก็มีอารมณ์เนี้ยไอเนี้ยก็พอกินได้นะเออไอเนี้ยแคมปัสแต่เอาไปแช่เย็นนะใส่ไอติมใส่อะไรก็ได้ แต่ผมชอบสุดจะเป็นไอเนี้ยบิ๊กกายที่เป็นไอช็อกโกแลต stick อันนั้นนะผมว่าเด็ดสุดไปแช่เย็นอร่อยมากไอนี่ผมมีเยอะมากเนี่ยให้หลานหลานเริ่มไม่กินแล้วอ่ะตอนเนี้ย เออ แล้วนี่อย่าไปกินเยอะนะสองซองอย่าเกินเดี๋ยวเบาหวานจะถามหา โอเคครับก็เดี๋ยวคงจบแค่นี้ละกันกับอ่า Gold Card นะหรือการ์ดทองของไอเนี่ย Justice League จากขนมแคมปัสนะฮะอันนี้ห่อละสิบบาทได้มีหกห่อก็ได้การ์ดไปสิบสองใบ ก็ซ้ำอ่ะซ้ำกระจายแล้วก็อยากให้แคมปัสถ้าเห็นคลิปนี้นะแก้ปัญหานิดนึงเรื่องการ์ดทำยังไงให้มันไม่งออ่ะอาจจะเพิ่มความหนาก็ได้คือจริงๆอ่ะคุณเพิ่มราคา พวกผมก็ซื้อนะแต่ขอคุณภาพมันสมราคานิดนึงเข้าใจป่ะคุณก็รู้คนที่ซื้อขนมเขาก็อยากได้เนี่ยใช่ป่ะ ไอ้ไอ้ของแถมอะที่คุณแถมมาแล้วก็อย่าลืมนะไอ้มดแดงไม่รู้คุณคุณเลิกทำหรือยังเพราะออก Zero One มาแล้วคุณเงียบเลยอะ มันมีเซเบอร์ออกมาแล้วใช่ไหมแล้วก็มีตอนล่าสุดเป็นกีแล้วอ่ะคุณยังไม่เห็นทำเลยอ่ะใช่ป่ะ รีไวท์ก็ไม่รู้จะได้ดูหรือได้ได้เก็บแล้วผมอยากจะเก็บเป็นครบอ่ะก่อนหน้านี้ผมเก็บนะเออ Zero One จี โอ แล้วผมก็เก็บอ่ะก็ลองทำออกมาละกันรอบนี้ขอเจ๋งๆหน่อยทำแบบเนี้ยเออมี การ์ดหายากมีอะไรให้มันมีลุ้นมีอะไรกันนิดนึงนะแต่มันต้องยากมากจนขนาดไปขายใบละแสนนะเออ ก็โอเคครับก็เดี๋ยวก็คงแค่นี้ละกันนะฮะวันนี้ขอบคุณนะที่เข้ามาชมนะฮะมีติชมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะเราไปหาซื้อกันละกันนะเก็บก็น่าเก็บนะไอ้เนี่ยผมเคยดูตอนเด็กๆอ่ะมันจะฉายอยู่ช่องสามมั้งมันจะเป็นไอ้ศาลายุติธรรมมันจะมีซุปเปอร์แมนแบทแมนสาวน้อยมหัศจรรย์ซึ่งไอ้สาวน้อยมหัศจรรย์มันมีเครื่องบินล่องหนตอนเด็กที่ผมดูอะนะเออมีโรบินมีอะไรเนี่ยคือผมดูมันเราดูมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะแต่ไอ้ดีไซน์ไอ้เนี่ยผมไม่ค่อยชอบคนวาดไงอืม อันนี้ผมรู้เลยมันมันมีของเล่นของไอ้เนี่ยไอ้พวก dc ออกมาตอนผมอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมแล้วปกมันน่ะคนวาดคนนี้เลย มันดูแบบหัวโตๆเป็น เอส ดี นิดนึงไงผมไม่ค่อยชอบอย่างนี้เออผมชอบมันสมจริงมากกว่า โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็ผมมีร้านใน Shopee นะฮะ Die Hard Retro นะฮะ มีของสะสมเครื่องเล่นเกมจากญี่ปุ่นรุ่นเก่า ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วก็มีนะฮะ แล้วก็เสื้อยืดลายเท่ๆเอาไปใส่ช่วงปีใหม่ได้นะ ราคาไม่แพงเราก็ไปดูได้นะฮะ โอเค ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ